ปัญหาความขัดแย้งต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมไทยที่เกิดจากความแตกต่างระหว่างบุคคลไม่ว่าจะเป็นความคิดการแสดงออกพฤติกรรมสิ่งแวดล้อมวัฒนธรรมและอื่นๆล้วนมีผลก่อให้เกิดความขัดแย้งได้ง่ายและทำให้เกิดเป็นคดีความที่มีการฟ้องร้องและนำเรื่องขึ้นสู่ศาลมากขึ้นทั้งคดีแพ่งคดีอาญาหรือคดีปกครองก็ตามและปริมาณของคดีที่มากขึ้นอาจทำให้เกิดความล่าช้าในการพิจารณาคดีก่อให้เกิดความสูญเสียทั้งเวลาค่าใช้จ่ายและอาจทำให้ความขัดแย้งนั้นทวีความรุนแรงมากขึ้นและเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์ที่กล่าวมาทั้งหมดนี้จึงได้มีการนำกระบวนการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทมาใช้เพื่อระงับข้อพิพาทหรือข้อโต้แย้งซึ่งในส่วนของรายละเอียดว่าคดีแพ่งแบบไหนไกล่เกลี่ยได้คดีอาญาแบบไหนที่สามารถไกล่เกลี่ยและกฎหมายที่ออกมาแล้วประชาชนจะได้อะไรกฎหมายฉบับนี้จะช่วยอะไรได้บ้างวันนี้ค่ะทางรายการได้รับเกียรติจากอธิบดีกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพซึ่งท่านจะมาอธิบายถึงกฎหมายฉบับนี้กันค่ะ
กรมคุ้มครองสิทธิเสรีภาพเนี่ยงานหลักๆของเราเลยคือการส่งเสริม ให้ หน่วยงานของรัฐ นะครับแล้วก็พี่น้องประชาชนเนี่ยรู้หน้าที่ นะอยู่ในสังคมอย่างเขาเรียกเคารพสิทธิมนุษยชน แล้วก็ทำให้สังคมเนี่ยได้รับการคุ้มครองอย่างเป็นธรรมพระราชบัญญัติไกล่เกลี่ยข้อพิพาทเนี่ย สาระสำคัญสำคัญเนี่ยก็คือเราสามารถไกล่เกลี่ยได้ทั้งคดีแพ่งแล้วก็คดีอาญาที่สำคัญคือผลของการไกล่เกลี่ยเนี่ยนะครับ เขาเรียกว่าบันทึกข้อตกลงการไกล่เกลี่ยเนี่ยเป็นเสมือนหนึ่งกับคำพิพากษาเลยนะเพราะว่า ถ้าคู่พิพาท ที่บันทึกข้อตกลงไว้ไม่ปฏิบัติตามข้อตกลงอีกฝ่ายหนึ่งสามารถ นำบันทึกนั้นไปขอให้ศาลบังคับได้วันนี้ในประเทศไทยเนี่ยเจ็ดสิบเจ็ดจังหวัดเราตั้งศูนย์ไกล่เกลี่ยภาคประชาชนขึ้นแล้วทั้งหมดทุกจังหวัดรวมศูนย์ทั้งหมดเนี่ยได้สามร้อยเก้าสิบสี่ศูนย์ไกล่เกลี่ยภาคประชาชนทั่วประเทศวันนี้เรามีเว็บไซต์ของกรมคุ้มครองสิทธิและเสรีภาพเข้าไปในเว็บไซต์ของกรมคุ้มครองสิทธิภาพแล้วก็เข้าไปที่ e-mediation ท่านสามารถแจ้งความประสงค์ขอไกล่เกลี่ยทิ้งเรื่องไว้ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับอยากจะเรียนฝากพี่น้องประชาชนนะครับว่าพระราชบัญญัติไกล่เกลี่ยข้อพิพาทพศ สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ยจะเป็นกฎหมายที่ช่วยให้พี่น้องประชาชนเข้าถึงกระบวนการยุติธรรมได้อย่างสะดวกรวดเร็ว
ได้ฟังกันแบบนี้แล้วเห็นได้อย่างหนึ่งว่าการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทก่อนฟ้องคดีมีผลดีหลายประการทั้งสะดวกรวดเร็วประหยัดค่าใช้จ่ายและความพึงพอใจของคู่กรณีต่อข้อตกลงร่วมกันที่ผ่านกระบวนการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทเป็นต้นแต่ก็อาจมีความเห็นต่างไปว่าการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทก่อนฟ้องคดีอาจไม่ได้มีผลดีเสมอไปแต่อย่างไรก็ตามวันนี้เราก็ได้รับความรู้และความเข้าใจกับกฎหมายฉบับนี้กันมากขึ้นแล้วนะคะ